มาทำบุญตักบาตรด้วยกันนะคะ
นี่ดีกว่า
สวัสดี
แต่มันเฮ็ด นั่นแล้วมันก็อยากเฮ็ด เขาเรื่องนั่นเงินมันอยู่ดีๆเลยนะ ล่างเธอกับยา มันบอกได้เหรอ กันมันนั่งคิดอยู่ในกันเอาไปเดี๋ยว ขายต้นเท่าไหร่มันก็ไปคุ้มกันมันออกมามันก็ละม้วนกัน หลาย เออสามพันหก
เขาไปหาเรื่องแม่เจ้ยไปวัดบ่มื้อนี้
แล้วแล้วที่หลังมา
จ้ะเราไปวัดกันนะคะมีมือจับปลาดงน้ำเดียวบ่ มีมือจับปลาดงน้ำเดียวบ่ นะคะแม่เจ้ย
แห้งกาดอยู่นี่แห้ง
เดี๋ยว เดี๋ยวไปถามแม่เจ้ยการยังดำหน้าบ่
ไถหน้า กรีดยาง
ฮะ
ไถหน้าน่ะเลี้ยวเละ
โอ้ยเฮอลูกว่านเอาแล้วจักละเป็นได้เลยยังวะ
บ้านนะบอก
ของแม่เจ้ยเดี๋ยวว่านเอาอยู่บ่ปีนี้นะแม่นบ่ข้าวงามแล้วบ่
ยังไม่ได้งามสมอยเสียงนะชมมาหึน
บ่ เออมันเฮาว่านถือน้ำน่ะนะมันต้องว่านถือตอนมันแดดเนาะ
เออ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดา แฟมิลี่จะพา เอฟ ซี มา ทำกับข้าวไปวัดกันนะคะ วันนี้นะคะ ตอนนี้ก็นึ่งข้าวอยู่ค่ะนึ่งข้าวใกล้สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ คั่วกระดูกหมูใส่ใบตำลึงนะคะ นี่ที่แม่ดา ทำไว้เมื่อคืนนะคะไป เดี๋ยวลงมือทำกันเลยนะคะเดี๋ยวไม่ทันนะคะเพราะว่าเวลาวันเวลาไม่เคยคอยใครเนาะสายไวมากๆเลยนะคะ มาค่ะ จะมาหั่น กระดูกหมูก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ เป็นสะพานบุญให้กับครอบครัวคุณแม่เพชรสมรชัยพรกับคุณแม่สำราญชัยเดชนะคะ เราจะทำกับข้าวไปวัดกัน เราก็ต้องหยอดน้ำปลาไปนิดนึง นี่เราก็มา ตำแจ่วนะคะ ซึ่งพริกเราเด็ดไปแล้วนะคะ เราก็เทลงไปเลย ไม่ต้องเผ็ดมากเนาะ ส่วนมากไม่ได้จะชอบชอบทำกับข้าวใส่พริกเยอะเผ็ดจน เผ็ดจนทั้งกินทั้งร้องไห้ไปด้วย แล้ว ใส่ไป ข้าวก็สุกละ จะได้ประหยัดแก๊ส คั่วกระดูกหมูไว้ก่อน นี่นะคะเราก็จะคั่วไป คั่วจนน้ำมันออกนะคะ แล้วค่อยเติมน้ำเนาะคั่วไฟอ่อนๆนะคะ โอ้มันมืดเนาะเออเนี่ย ไม่เห็นไฟ น้ำมันหมูออกแล้วนะ ขนาดว่าใส่พริกน้อยๆยังแดงเลย เริ่มแล้วเริ่มเริ่มหอมละ ให้มันหอมหอมแห้งๆแล้วค่อยใส่น้ำลงไป พอดีหมูก็ ใกล้สุก ตำลึงที่เราเด็ดไว้นะคะเราก็จะเอาลงไปล้างน้ำ โอ้สวยมากๆเลย ใบตำลึง แห้งแล้วเราก็ เติมน้ำนะคะแห้งแล้วเนี่ย ได้ยินเสียงแห้งแล้วเนาะ แต่อย่าเพิ่งให้หม้อมันดำนะคะจีนะก็เติมน้ำก่อนนะ น้ำมันหมูออกแล้ว เหมือนเราเหมือนเราผัดเลยนะแต่เราไม่ได้ใส่น้ำมันนะน้ำมันหมูมันออกมาเอง ทีนี้เราก็เติมน้ำลงไป น้ำเอาเจาะนะคะน้ำเอาเจาะเนาะ เพราะว่าเวลาใส่ผักนะคะน้ำก็จะมีน้ำในผักอยู่แล้ว น้ำเดือดแล้วนะคะนี่ผักที่เราเตรียมนะคะล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลย โอ้ คั่วกระดูกหมูใส่ยอดตำลึง มีขาอ่อนเนาะ ถ้ามีขาอ่อนเราก็เอาขาอ่อนมาใส่นะคะ ฝาหม้อมาปิด สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่ถุงก่อนเนาะ อันนี้ตักใส่ถ้วยนะคะไปวัดเนาะ ไปวัดเราจะใส่ถ้วยไปนะคะแต่พระมาหน้าบ้านเราต้องใส่ถุงเนาะ ผัก เน้นๆผัก น้ำเอาเจาะนะคะ พามาแล้ว
ตักใส่ถุง
เออก็ได้ตักใส่ถุงอยู่นี่ละ
เพิ่น เพิ่นรถเพิ่นสูงใส่จริง
อันนี้ก็จะตักใส่ถุงนะคะ ตักบาตรหน้าบ้านนะคะ
เดียวกับพ่อนะ
เออกระถุงเดียวนั่นนะ อย่างเด้อหยิบมานะ
อืม
อันนี้ใส่บาตรหน้าบ้านนะคะ ไป
เฮ็ดเอาไว้
กล้วยนะคะ เอามาวางขายนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากจะ ให้แม่ดาเป็นสะพานบุญให้นะคะ หวีละสองศูนย์นะคะหวีละสองศูนย์เนาะ เอาขึ้นวัดนะคะ วัดป่าภูไม้ฮาวนะคะ นี่ กำลังสุกกำลังเหลืองเลยนะคะ กล้วยมีแต่ลูกใหญ่ๆอวบๆนะคะ เป็นกล้วยของน้องสาวเนาะ อันนี้ก็น่าจะ ห้าหวีเล็กนะคะ ไซส์เล็กก็ หนึ่งห้านะคะ หวีใหญ่นะคะ ก็ สองศูนย์เนาะ หวีใหญ่อวบๆโอ้วันนี้พระมาเยอะนะคะ วัดป่าภูไม้ฮาวนะคะ ก็จะมีรถวิ่งประจำเนาะ
โอ้กล้วยสวยจัง
จ้ากล้วยสวยจ้า สนใจบ่คะ สองศูนย์ กล้วยสวยๆ ยาวๆนะ
ไม่ยาว
ไม่ยาวก็น่าจะเป็นเสี้ยนฝรั่ง
โอ้หวานแล้ว
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ อนุโมทนาสาธุสาธุนะคะ ถ้าคุณแม่เพชรสมรดูอยู่ก็คุณแม่เพชรสมรก็อธิษฐานเอาเด้อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดาจะไปวัดบ้านค่ะ สาธุสาธุ
ก้ามันอยู่ตรงไหนเนาะ
พระวัดป่าภูไม้ฮาวเยอะนะคะ ก็จะให้อ่าฟาซีนะคะ เก็บเพราะว่าแม่ดาจะไปวัดบ้านเนาะ ให้ฟาซีเก็บสะอมนะคะ ขึ้นวัดนะคะรถเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนก็วิ่งผ่านมา นี่เพราะว่าไม่เก็บมันก็จะแก่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ โอ้ยถ้าเราไม่เก็บนะมันแก่แล้วมันก็จะขมนะ ชะอมหน้าฝนนะเราต้องเก็บอ่อนๆเก็บบ่อยๆเนี่ย ผักผงชูรสด้วยนะคะ ผักทุกชนิดนะคะเก็บขึ้นวัดเดี๋ยว เพื่อนก็ทำกับข้าวนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะเราไปวัดกันนะคะ